สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Aou.com'Gamer กันครั้งแรกนะคะผม วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม map Roblox เป็น map ลาวาเราก็จะขึ้นบันไดไปเลย เราตามติดติดเบคอนเราตามเบคอนไป ตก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  ตกเลยเนี่ยอุ้ยเป็นที่ทำงานเหรอ อุ้ยเพชรอยู่ตรงนี้ด้วย ใครกล้าหยิบก็หยิบนะอุ้ยหยิบได้เราหยิบได้แล้ว แล้วเราก็โดดหยิบเลย เออกระโดดหยิบเลยทุกคน เมื่อกี้เรากระโดดหยิบนะ จริงๆ รู้สึกเรารอเวลานานเกินไปไหม เออเดี๋ยวว่าเราตัดคลิปดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็ รอเวลาตอนนี้ก็เหลือสี่วิแล้ว อุ้ยไอ้นั้นน่าจะรอด หวังว่าเราจะไม่รอดโอ้รอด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 เรารอดเรารอดทุกคนเรารอด ตืดตืดตืดแล้วก็เดินตึงตึงกันดีกว่าตึ๊ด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  โอเคตอนนี้เราอยู่เออระดับที่เท่าไหร่แล้วเราอยากรู้ตอนนี้ไปนะ เราอยู่ระดับที่เท่าไหร่ ในประเทศไทยของเรา ว้ายแล้วเข้าพิษนี่วะอุ้ยมาแล้วโอเคมาแล้วโอเคมาแล้วขอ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  ตรงนี้ก่อนขอตรงนี้ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรานั้นอยู่ระดับที่เท่าไหร่ ของประเทศลาวา อุ้ยยังสูงตอนนี้ยังสูง เออเรา เออแป๊บนึงนะเราก็จะรอเวลาดีกว่าเพราะว่าเรารอเวลานานมากแล้วตอนนี้ เออเดี๋ยวเราจะดูคอมเมนต์ดีกว่าว่าคอมเมนต์มันอ่านว่าอะไรกันมั่งเออมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็กระโดดเล่นๆไปก่อนดีกว่า กระโดดเล่นๆนะอยู่ๆตกขึ้นมา สวยน่าเลยถ้าตกขึ้นมาโอ้ยตกตกตกไม่ตกไม่ตกไม่ตกล้อเลียนลาวาดีกว่าแล้วแล้วแล้วโอ้ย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 ตายแน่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 ตายไหมตายไหม อุ้ยแต่เราไม่ตายหรอกเพราะเดี๋ยวไวรัสหมดเลือด ว่าไม่ตาย
เกม ป๊อปปี้เพลย์ไทม์ แชปเตอร์ทู
เราก็ไม่ตายเห็นไหมทุกคน เราก็เล่นมาสองนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเล่นแค่สี่นาทีดีกว่าเพราะว่าเราจะนอนละ มันจึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ย หยิบลมก่อนเลย เพชรอยู่ไหนนะเพชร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 ข้าขอไม่ได้ข้าหยิบไม่ทันแต่ว่า เราขอให้รอดดีกว่าเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ เหยียบหัวเบคอน จุกุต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 ุกุ โอ้ต้องสี่สิบวิเลยไหม อุ้ยอุ้ยเธอจะหยุดเรามาไหม
โอ้
โอ้ยฉันตายพอดี
ปวดขี้อ่ะ พ่อ
เออเราแบบนึงนะเราจะรอเวลา โอ้เมื่อกี้อะเราตัดคลิปเพราะว่าเมื่อกี้เรา เราอยากเราไม่อยากรอเวลานานตอนนี้ก็เก้าวิแล้วตอนนี้เก้าวิแล้วเขาก็ตั้งสี่สิบกับสี่สิบสี่วิเลยนะเราว่าเราอะไรจากตัดวิแต่ว่าวิคนนี้เขาใช้โปรนี่ว่าใช้เลโก้ เกือบตก อ๋อกล้วยนี่นะอ๋อทำไมเราล้มถึงว่าตอนแรกเราฉากทำไมเราล้มเราไม่เคยมีกล้วยเลยทุกคนเนี่ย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 ตุ๊ดเราไม่เคยมีกล้วยเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราตัดคลิปดีกว่า โอเคตุ๊สเออตุ๊สเออทรัช กระโดดดึงนะ อุ้ยเราเราไม่ต้องเราเดี๋ยวเราเข้าไปในหิมะเลย ไม่ใช่หิมะสิ แล้วประตูอยู่ไหนเนี่ย มาหาประตูไม่เจอนี่ไงนี่ไงมันเอ้ยบันไดสีไม่ใช่ประตู เดี๋ยวเราจะล้ออวดลาวาแห่ง แห่งยิ่งใหญ่สาลี แล้วตรงข้ามมันเป็นอะไรอ่ะเป็นเทพพิธามาหา รอเดี๋ยวเรารอเวลาดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราตัดคลิปดีกว่าเพราะว่า แบบ อย่างเยอะแบบต้องสี่สิบกว่าวิไม่ใช่สี่สิบตอนนี้ยี่สิบแล้ว โอ้ยอยากเก็บเหรียญนะถ้าไม่มีใครเห็นกระโดดตุ้ง เย้กระโดด ขึ้นไม่ทันนะทุกคน เออคลิปนี้ก็ขอจบในเพียงเท่านี้นะคะผมบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะตัดคลิปแล้วก็จะลงคลิปใหม่นะคะผมบ๊ายบาย